นี้ที่ลงมาตรวจสอบเรื่องของปัญหาการปล่อยน้ำเสียค่ะ จากข้อเท็จจริงแล้วเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับวันนี้ก็เป็นการร่วมบูรณาการร่วมกันกับท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็ทางท่านรองผู้กำกับทางส่วนของตำรวจสอบสวนกลางนะครับแล้วก็ประธานสภาและสมาชิกสภาเมืองพัทยาผู้เกี่ยวข้องทุกท่านก็เราตรวจสอบแล้วเนี่ยเรามั่นใจว่ามันไม่ใช่เป็นการปล่อยน้ำเสียจากจากโรงแรมหรือจาก ประเภทของกิจการนะครับมันเป็นน้ำเนี่ยที่เป็นเป็นประเด็นที่เคยเกิดขึ้นอยู่บ้างนะครับในช่วงที่เราไม่มีการฝนตกหนักนะครับแล้วเมื่อปรากฏในในภาพข่าวที่ทำให้นักท่องเที่ยวหรือพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่สบายใจในเรื่องนี้นะครับเราได้ตรวจสอบแล้วว่าข่าวนี้ออกมาวันที่วันที่สามวันที่สี่นะครับกุมภาพันธ์แต่ว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือวันที่สามสิบมกราคมซึ่งเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยเราเรามีฝนตกใหญ่นะครับซึ่งฝนตกใหญ่เนี่ยเราก็สมมติฐานซึ่งวันนี้มาดูกันไม่ว่าจะเป็นซอยสิบหกหรือตรงบริเวณท่อฝาท่อตรงนี้ก็คือว่าเมื่อปกติเราจะเป็นการ รวมน้ำดีน้ำเสียด้วยกันนะครับแล้วก็จะไหลลงมาท่อที่ขวางขวางทะเลเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะไปบำบัดสู่ ในคลองฝึกพับแล้วก็ ซอยสิบแปดก็จะไปที่ Walking Street แล้วก็ รูทไปที่ ที่หนองใหญ่นะครับที่เรามีการบำบัดน้ำเสียอยู่ หมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เมตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราจะเห็นว่าโดยปกติน้ำทะเลจะใสมากนะครับเราให้ดูกันนะครับแต่จะเป็นเฉพาะเป็นเฉพาะในช่วงของวันที่มีฝนตกใหญ่แล้วก็จะเป็นฝนแรกของของฤดูนั้นๆนะครับแต่หลังจากนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะดำเนินการได้เนี่ยก็คือจะเป็นการขุดลอกนะครับในส่วนของตะกอนหรือก็หรือทรายที่ที่อาจจะทำให้การระบายน้ำเนี่ยไม่ดีนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นส่วนที่จะดำเนินการได้เลยนะครับแต่ในอนาคตเองเนี่ยก็คงจะต้องมีการ ดูเรื่องเครื่องปั๊มน้ำที่มีประสิทธิภาพที่ที่ที่ได้รับรายงานว่าตรงช่วงซอยสิบหกเนี่ยยังเป็นยังเป็นปั๊มสภาพเก่าก็คงจะดำเนินการได้ได้รวดเร็วกว่านี้นะครับก็อยากจะให้ตรงเนี้ยเป็นความมั่นใจนะครับเรื่องของการรองรับนักท่องเที่ยวซึ่งปัจจุบันนักท่องเที่ยวเนี่ยมาจำนวนมากนะครับแล้วก็น้ำทะเลของเมืองพัทยาเนี่ยก็ใสสะอาดมาตลอดนะครับก็จะมีแค่ช่วงสั้นๆในในบางฤดูอย่างที่บอกไปเท่านั้นเองครับ
แสดงว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนี่เกิดจากการเรื่องของ จำนวนบ่อบำบัดของเราเกินกำลัง
เออก็คือเกิดจากเกิดจากว่า คือตอนนี้การแก้ไขเราแก้ไขทั้งระบบที่เราบอกว่าเรากำลังวางท่อระบายน้ำไม่ว่าจาก ในส่วนของเลียบทางรถไฟสุขุมวิทก็ดีเนี่ยเพื่อให้น้ำเนี่ยระบายออกซ้ายขวาเพื่อจะลงคลองธรรมชาติแต่วันนี้โครงการยังไม่เต็มระบบดังนั้นเนี่ยน้ำเนี่ยเวลาฝนตกหนักๆน้ำก็จะไหลมาจุดเนี้ยก็จะมาจุดจุดจุดตรงที่ที่เห็นตรงนี้พอมาเยอะเนี่ยเมื่อระบายไม่ทันที่จะออกไปทาง ไปไปทางที่ทิศใต้เพื่อที่จะไปรวมกับ บ่อทาง ปั๊มตรงซอยสิบแปดมันก็ ทะลักท่อมาพอทะลักท่อมาเนี่ยตรงนี้มันเป็นน้ำดีกับน้ำเสียแต่เป็นน้ำที่เจือจางแล้วหนึ่งหนึ่งต่อห้าเท่ามันก็เลยเห็นภาพที่ปรากฏ ทะลักจากจากฝาท่อแล้วก็ลงไปสู่ทะเล
ยืนยันได้ว่าไม่ใช่น้ำเสียจากสถานประกอบการปล่อยลงทะเล
ยืนยันได้เลยครับตรงนี้แน่นอนเพราะว่าเรามีการเอ่อทางทางผู้ประกอบการเองเนี่ยเขาก็จะมีบำบัดน้ำเสียในระดับหนึ่งแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งมาให้เราตรวจสอบเพราะเรามีการคิดค่าใช้จ่ายในการบำบัดน้ำเสียด้วยนะครับ ครับ
ท่านนายอำเภอฝากบอกถึงผู้ประกอบการของเรื่องของการ ประกอบสถานกิจการ แล้วก็เรื่องของการปล่อยน้ำเสียนะคะ ว่าอาจจะมีโทษอะไร
จริงๆนะครับการเรื่องเรื่องน้ำเสียเนี่ยยังไงเราก็มีกฎหมายในการควบคุมนะครับที่สถานประกอบการต้องมีการบำบัดน้ำเสียก่อนส่งเข้าสู่ท่อรวมอยู่แล้วนะครับแต่ในเบื้องต้นวันนี้ที่ลงมากับทางท่านนายกแล้วก็ทีมทางทางตำรวจนะครับในพื้นที่รวมถึงส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับก็เพื่อมาสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องนะครับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับว่าน้ำของพัทยาเนี่ยยังใสสะอาดอยู่น้ำทะเลยังใสอยู่นะครับแล้วก็จากการตรวจสอบท่านนายกกับทีมงานนะครับได้ตรวจสอบนะครับก็อย่างที่ท่านนายกได้นำเรียนไปนะครับก็คือน่าจะเกิดจากการที่มีฝนตกหนักนะครับแล้วก็ทำให้มีน้ำนะครับซึ่งทะลักออกไปสู่ทะเลนะครับแต่ในเบื้องต้นก็ได้ ผมก็ได้ฝากท่านนายกกับทางทีมกองช่างว่าถ้าในห่วงที่มีฝนตกหนักเกิดขึ้นอีกก็อยากให้ทางทีมทาง เมืองพัทยานะครับมามอนิเตอร์อีกครั้งเพื่อสร้างความมั่นใจว่าเหตุที่เกิดขึ้นในวันนั้นเนี่ยมันเป็นน้ำที่ไหลนะครับมาจากน้ำฝนนะครับไม่ได้มาจาก การปล่อยน้ำเสียของสถานประกอบการต่างๆครับ